ครับ สวัสดีครับแฮนด์บาร์ดัดตัดสบายในคลิปนี้ก็จะพามาดูว่า เราจะผลิตชิ้นส่วน shim สำหรับแปลง Harness Clamp ที่ถูกผลิตมาสำหรับก้าน 28 มิลลิเมตรเท่านั้นให้สามารถรองรับใช้กับก้านเครื่องตัดหญ้าขนาด 24 มิลลิเมตร และก็ 26 มิลลิเมตรได้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่ามันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ ครับเริ่มต้นด้วยเราต้องมีเครื่องกลึงก่อนครับ ซึ่งเป็นเครื่องกลึงขนาดเล็กสำหรับงาน DIY นะครับ แล้วก็ แต่วัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำเนี่ยก็จะเป็น แท่งซูเปอรีนสีดำนะครับ เป็นแบบตัน ซึ่ง เราต้องมาทำการ เจาะรู ให้ได้ขนาดเท่ากับก้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 24 มิลลิเมตรหรือ 26 มิลลิเมตรนะครับ โดยใช้จากดอกสว่านเล็กก่อน คือถ้าเราใช้ดอกสว่านใหญ่แบบ 24 มิลเจาะเลยทีเดียวเนี่ย มันจะทำให้เนื้องานนี้ถูก กัดออกมากเกินไป แล้วจะทำให้ เจาะได้ยากด้วยนะครับ แล้วก็เสี่ยงที่จะทำให้ชิ้นงานเสียหายนะครับนั้นเราต้องเริ่มจาก ดอกเล็กก่อนนะครับ ในการนำศูนย์เข้าไปให้ได้ระยะก็คือประมาณสัก 50 มิลลิเมตรนะครับ ที่เราจะเจาะไปให้สุดนะครับ ตามด้วย ดอกสว่านที่2นะครับที่โตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อขยายรูออกทีละนิดทีละนิดนะครับ และก็มาดอกที่3นะครับ ซึ่งในที่นี้เลือกใช้เป็นขนาดดอก 17 มิลลิเมตรนะครับ ค่อยๆขยายรูออกทีละนิดทีละนิดเช่นกันนะครับ และก็มาดอกที่4นะครับ ซึ่งเป็นดอกสุดท้ายเลือกใช้ขนาด 23 มิลลิเมตรนะครับ คือไม่ได้เลือกเจาะขนาด 24 มิลลิเมตรโดยตรงนะครับ เพราะว่า ส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นการขยายดูด้วยมีดกลึงคว้านรูในนะครับ ตามด้วยการใช้ มีดกลึงแบบ คว้านรูในนะครับ ในการขยายขนาดรูเพื่อให้ได้ตามก้านที่ต้องการก็คือ 24 มิลลิเมตรหรือ 26 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็นเครื่องซีน็อกญี่ปุ่นเนี่ยตามเริ่มต้นคลิปเนี่ยก็จะใช้ขนาดก้าน 24 มิลลิเมตรนะครับนั้นคว้านรูในเราจะคว้านไปที่ 24 มิลลิเมตรนะครับ ตามด้วยใช้มีดกลึงปาดหน้านะครับ เพื่อแต่ง ขอบ ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ วัดระยะที่เราต้องการจะตัดนะครับ ก็คือที่ประมาณสัก 50 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ใช้มีดกลึงตัดนะครับในการตัด พอตัดออกมาแล้วนะครับ เราก็ต้องเก็บความเรียบร้อยนะครับ ก็คือลบคมที่มุม ด้าน ของชิมทั้งสองด้านนะครับ ทั้ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนกลึงส่วนนี้นะครับ ถัดจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องนำชิ้นงานเราไป ผ่า ครึ่งนะครับ แต่ว่าผ่าเพียงด้านเดียวนะครับ ไม่ได้ผ่าให้มันขาด เพื่อว่าให้มันเกิดช่องว่างให้มันสามารถขยับตัวได้เมื่อเรามีการขัน รัดแคลมเนี่ยมันจะเป็นตัวขยับให้แคลมแน่นขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็ต้องใช้เครื่องมิลลิ่ง เซาะร่องที่ตัวผิวด้านนอกของชิ้นงานนะครับ นิดนึงเพื่อให้เป็นร่อง ไม่ให้ตัว แคลมมันเลื่อนตัวนะครับ ถึงจุดนี้ก็เป็นอันจบขั้นตอนการใช้เครื่องมือหนักนะครับ ในการสร้างชิ้นงานก็เหลือเพียงการไปตกแต่งผิวให้มันเรียบร้อยนะครับ ครับก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับในการแปลง Harness Clamp นะครับจาก รุ่น 28 มิลลิเมตรให้สามารถใช้กับก้าน 24 มิลลิเมตรหรือ 26 ได้นะครับ ถ้าใครสะดวกทำเองก็ ถือว่าเป็นอีกแนวทางนะครับในการที่จะ ทำชิ้นงานออกมาใช้เองนะครับ หรือถ้าใคร ไม่สะดวกทำเองนะครับ สะดวกซื้อก็เชิญได้ที่ ใน Lazada Shop นะครับ ร้านเพิ่มพูนสุขช็อปนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ มีสินค้าอื่นๆอีกหลายตัวอย่างนะครับสำหรับ ปรับปรุงเครื่องตัดหญ้าให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ